ปราสาทตาเมือนโต๊ดอโรคยาศาลต้องสาปป้องกันการรื้อถอน ปราสาทตาเมือนโต๊ดสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เพื่อใช้เป็นสถานพยาบาลหรือโรคยาศาลสำหรับประชาชนในสมัยนั้น ตัวปราสาทประกอบด้วยปรางประธานวิหารและบรรณาลัย ก่อสร้างด้วยศิลาแลงและหินทรายแม้จะทรุดโทรมไปตามกาลเวลา แต่ยังคงเค้าโครงความงดงามของสถาปัตยกรรมขอมโบราณให้เห็นได้อย่างชัดเจน ลวดลายแกะสลักบนผนังปราสาทบอกเล่าเรื่องราวทางศาสนาและความเชื่อในยุคนั้น บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองของอาณาจักรขอมที่เคยแผ่อิทธิพลไปทั่วภูมิภาค ตำนานเล่าขานว่าปราสาทตาเมือนโต๊ดถูกสาปแช่งไว้ เพื่อป้องกันมิให้ผู้ใดมารื้อถอนหรือทำลาย บ้างก็ว่ามีวิญญาณของหมอและผู้ป่วยที่เสียชีวิตในอโรคยาศาลคอยปกปักรักษา ทำให้ผู้ที่คิดร้ายต่อปราสาทต้องพบเจอกับเคราะห์ร้ายต่างๆ นานา เรื่องเล่าเหล่านี้ทำให้ปราสาทตาเมือนโต๊ดยังคงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพศรัทธา และช่วยรักษาโบราณสถานแห่งนี้ให้คงอยู่สืบไป แม้ว่าวิทยาศาสตร์จะพิสูจน์ไม่ได้ แต่ความเชื่อก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมท้องถิ่น ปัจจุบันปราสาทตาเมือนโต๊ดได้รับการบูรณะและดูแลรักษาโดยกรมศิลปากร กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาเยี่ยมชมความงดงามของปราสาท เรียนรู้เรื่องราวความเป็นมา และสัมผัสบรรยากาศขลังของสถานที่แห่งนี้ การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่น และส่งเสริมให้ชาวบ้านตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์โบราณสถานให้คงอยู่สืบไป การเดินทางไปปราสาทตาเมือนโต๊ดสามารถทำได้โดยรถยนต์ส่วนตัว หรือโดยสารประจำทางจากตัวเมืองสุรินทร์ ถนนหนทางสะดวกสบายทำให้เข้าถึงสถานที่ได้ง่ายดาย นักท่องเที่ยวควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับประวัติและความเป็นมาของปราสาทก่อนเดินทาง เพื่อเพิ่มอรรถรสในการเยี่ยมชม นอกจากนี้ควรแต่งกายสุภาพเรียบร้อย และเคารพสถานที่เป็นการให้เกียรติโบราณสถานและวัฒนธรรมท้องถิ่น การอนุรักษ์และส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน จะช่วยให้ปราสาทตาเมือนโต๊ดยังคงเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติสืบไป